คุณผู้ชมครับการปราบปรามยาเสพติดเราทำกันมาอย่างเข้มข้นโดยตลอดนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทหารพยายามที่จะลงไปกดดันในหลาย ๆ พื้นที่ด้วยกัน แต่ว่าการแพร่กระจายนั้นก็ต้องยอมรับครับว่ามีการแพร่กระจายกันไปในหลายพื้นที่ ฉะนั้นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเองก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องลงไปกดดันตามจุดต่าง ๆ ที่มีการแพร่กระจายของยาเสพติดควบคู่กับการหาคำตอบว่าจะทำอย่างไรถึงจะสามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้ได้ครับ นับสิบปีที่ประเทศไทยใช้ทุกวิธีต่อสู้กับปัญหายาเสพติด ทั้งลงพื้นที่กดดันจับกลุ่มทุกสัปดาห์นำผู้เสพไปบำบัดรักษา สร้างชุมชนสีขาว เพิ่มความเข้มสกัดกั้นตามแนวชายแดน หากดูเฉพาะผลการจับกลุ่มยาเสพติดจะเห็นว่ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปี แต่สิ่งที่ดูแล้วรู้สึกขัดแย้ง คือจำนวนผู้เสพที่กลับมีมากถึงหลักล้านคน
เออเราซื้อครั้งหลังสุดกี่เม็ด
สองเม็ดค่ะ
เม็ดละเท่าไหร่ฮะ
สองร้อยค่ะ
ซื้อจากที่ไหนครับ
อ่าแถวพญาไกค่ะ
ผมไปทำไซต์งานก่อสร้างเงี้ยก็ซื้อ บางทีพวกคนงานก่อสร้างด้วยกันเขาก็ซื้อก็ฝากเขาไปซื้ออย่างเงี้ยครับ
ก็คือเหมือนคนเข้าตลาดอะ พูดง่ายๆมันมีขายก็ซื้อได้ ก็ไม่มีคือไม่มีใครเขาไปซื้ออยู่แล้วเขาก็จะรู้กันเอง
ในในวันนี้เราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่าเรายังป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยมันลงชุมชนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ นะเพราะเพราะว่าเขาเองเขาก็รู้ว่าใครเป็นคนขาย นะครับ การขายของเขานั้นมันก็ใช้วิธีที่หลากหลาย
ร้อยละหกสิบอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปี คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะครับนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงเป็นกลุ่มเด็กและเยาวชนที่หนึ่ง อยู่ในวัยเริ่มต้นทำงานนะครับคนเราจบปกติจบมหาวิทยาลัยก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ ปีคือเริ่มต้นทำงาน ถ้าต่ำกว่านั้นนั่นหมายถึงว่าอายุเขาเนี่ยเขาควรจะอยู่ในสถานศึกษา อันนี้คือจุดที่น่าเป็นห่วง คือต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปีลงมาสัดส่วนเนี่ยมากกว่าคนที่มากอายุมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีครับ
จุดที่พบการแพร่ระบาดมากที่สุดมีสองส่วน ส่วนแรกอยู่พื้นที่ภาคเหนือและอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่นำเข้ายาเสพติด อีกส่วนคือกรุงเทพที่เป็นทั้งจุดส่งต่อและจุดที่มีผู้ต้องการใช้ยาเสพติดสูง เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ทำงานได้นานขึ้น หรือเพราะอยากสนุก โดยไม่คำนึงว่าจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีลักจี้ชิงปล้นในปัจจุบัน
ตอนนี้มันหนึ่งล้านถึงสองล้านคนเนี่ยมันก็โอกาสที่จะแทรกซึมไปในในพื้นที่ต่างๆพวกนี้เมื่อต้องใช้ยาเมื่อต้องติดยาเนี่ยมันก็มีวิธีเดียวที่จะหาเงินมาชดเชยได้ก็ลักวิ่งชิงปล้น นะก็กระทบต่อสังคมค่อนข้างจะมากถ้าเราเหลือสักจุดห้าจุดสองจุดห้า ผมว่า มันก็จะทำให้ปัญหายาเสพติดมันลดลงปัญหาอาชญากรรมลดลงแน่นอน
ทำอย่างไรไม่ให้เกิดผู้เสพรายใหม่ ทั้งผู้เสพผู้ติดที่ผ่านกระบวนการบำบัด ไม่กลับไปเสพซ้ำ นะครับทั้งการควบคุมไม่ให้เกิดรายใหม่ก็จะเป็นการลดความต้องการ เมื่อลดความต้องการได้ แน่นอนครับ การจำหน่ายการขายมันก็จะลดลง
จะช่วยกันแก้ปัญหาหรือวางเฉยเราเท่านั้นคือผู้ตัดสินใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกวันเช่นเคยนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมพัฒน์จึงการกุลครับเมื่อสักครู่นี้รายงานล่าสุดที่ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปก็คือสถานการณ์ยาเสพติดในประเทศไทยของเราซึ่งก็ต้องบอกว่าจนถึงณขณะนี้ปัญหายาเสพติดยังเป็นปัญหาใหญ่ที่รอการแก้ไขอย่างยิ่งโดยเฉพาะการแพร่ระบาดของยาเสพติดหลายชนิดโดยเฉพาะยาบ้าที่แพร่ไปทุกหัวระแหงมีการเกี่ยวข้องของปัญหาแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติที่เข้ามาพัวพันกับสถานการณ์ยาเสพติดในบ้านเรารวมถึงเรื่องของยาเสพติดเองที่มีการแพร่ระบาดไปในหลายพื้นที่แม้กระทั่งพื้นที่ต้องขังอย่างเรือนจำก็มีปัญหายาเสพติดที่หนักหนาขึ้นเรื่อยๆเช่นกันทั้งหมดนี้คือเรื่องใหญ่ที่คสช.นั้นตั้งใจจะแก้ปัญหายาเสพติดทั้งระบบทั่วประเทศให้เกิดขึ้นได้เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะในระยะสั้นสามเดือนนับจากนี้ไปแนวทางมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีความชัดเจนอย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางท่านเลขาธิการปปสนะครับคุณเพิ่มพงษ์ชวลิตอยู่ในรายการกับเราสวัสดีครับท่านเลขาครับ
ครับสวัสดีครับ
จากรายงานเมื่อสักครู่คงเห็นว่าปัญหายาเสพติดยังเป็นเรื่องใหญ่ในประเทศไทย
ครับ
แนวทางในการแก้ไขโดยเฉพาะระยะสั้นมาตรการที่คสช.ต้องการจะมุ่งเน้นสามเดือนนับจากนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
การปฏิบัติงานยาเสพติดณขณะนี้นะครับอยู่ภายใต้คำสั่งคสช.ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคำสั่งที่เน้นในเรื่องของการ ควบคุมปัญหายาเสพติดซึ่งทางเรามองว่าตัวยาเสพติดขณะนี้ที่มีการแพร่แพร่ระบาดอย่างมากเนี่ยมีปัจจัยสำคัญอยู่ห้าอย่างนะครับ
ครับ
อันดับแรกก็คือเรื่องของการนำเข้าตามแนวชายแดนนะครับ อันดับที่สองก็คือการที่เจ้าที่รัฐมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในบางส่วน อันดับที่สามคือเรื่องการค้ายาเสพติดในเรือนจำ
ครับ
และก็อันดับที่สี่ก็คือพื้นที่และกลุ่มผู้ค้าในระดับต่างๆเนี่ยยังมีบทบาทอยู่และก็สุดท้ายคือในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่เอื้ออำนวยต่อเรื่องปัญหายาเสพติดกับผู้เสพ
ครับ
ซึ่งห้าอย่างนี้เป็นเป็นเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ปัญหายาเสพติดขยายตัวครับ
ครับทั้งห้าปัจจัยนี้จำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่
ทีนี้มาตรการที่จะดำเนินการนับจากนี้สามเดือนนี้จะใช้วิธีการยังไงบ้างครับ
มาตรการตรงนี้เราใช้คำว่า ถ้าเราสามารถบล็อก ห้าอย่างนี้
ครับ
ให้ได้ผลมากที่สุดเท่าไหร่เนี่ยจะทำให้ปัญหายาเสพติดเราควบคุมได้มากเท่านั้น
ครับ
อันนี้คือหลักคิดที่ทางคสช.ได้ได้ได้มอบหมายมานะครับเราก็ดูว่าห้าอย่างเนี่ยจะบล็อกยังไงบ้าง
อืม
บล็อกอันดับแรกคือบล็อกเรื่องชายแดน
ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะสกัดกั้นยาเสพติดตามในชายแดนให้ได้มากที่สุดเนี่ยทำให้ยาเสพติดจะเข้ามาที่ที่ของเราเนี่ยจะน้อยลง
หลักๆนี่ตามตะเข็บแนวชายแดนภาคเหนือภาคอีสานป่ะ
ตามแนวชายแดนภาคเหนือภาคอีสานภาคเหนือจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเราบล็อกตรงนี้ได้ ก็จะมีผลอันที่สองคือบล็อกในเรื่องของเจ้าที่รัฐซึ่งต้องยอมรับว่า
ครับ
ได้รับการบ่นจากประชาชนมากนะครับว่าเจ้าที่รัฐส่วนใหญ่บางส่วนเนี่ยมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดระดับต่างๆถ้าเราสามารถดำเนินการทั้งด้านการบริหารและทางด้านอาญาเนี่ยด้านกฎหมายเนี่ยถ้าลดทอนตรงนี้ตรงได้เนี่ยมันก็จะมีผลที่ทำให้ปัญหาในพื้นที่จะเบาบางลงนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สามคือเรื่องเรือนจำนะครับต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรือนจำเป็นสถานที่ที่นักค้าที่ถูกจับกุมแล้วเนี่ยใช้เป็นช่องทางในการสั่งค้ายาเสพติดในเรือนจำถ้าเราสามารถบล็อกในเรื่องการค้ายาเสพติดในเรือนจำได้เนี่ยก็จะมีผลที่ที่ทำให้การค้ายาเสพติดลดลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นโยบายของคสช.ก็คือแยกนักค้ายาเสพติดที่มีพฤติการสำคัญเนี่ยไปอยู่ที่เรือนจำเขาบินนะครับ ถ้าเราสาม
คือขังต่างหากขังพิเศษเลย
ขังต่างหากซึ่งเราเรียกว่าเรือนจำ supermax นะครับ
ครับ
โดยที่นักค้าเหล่านี้ตอนนี้ถูก เคลื่อนย้ายมาแล้วประมาณ สี่ร้อยกว่าคน
อืม
ถ้าสามารถบล็อกการค้าในเรือนจำตรงนี้ได้ซึ่งเป็นความร่วมมือของกระทรวงกับทาง
กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์ครับ
ราชทัณฑ์เนี่ย ราชทัณฑ์เนี่ยจะมีผลที่ทำให้การค้าก็จะลดลงนะครับ
ครับ
อันที่สี่คือการบล็อกในเรื่องของผู้ค้า ผู้ค้าจะจะมีสองส่วนคือรายใหญ่กับรายย่อยนะครับ
ครับ
ผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยเป็นผู้ค้าที่มีอิทธิพลและการเงินถ้าเราสามารถหยุดยั้งหรือบล็อกในเรื่องของเส้นทางการเงินได้หรือยึดทรัพย์เนี่ยจะทำให้อิทธิพลของพวกนี้จะลดลงนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่มีความสำคัญมากก็คือผู้ค้าในชุมชนตรงนี้ที่พี่น้องประชาชนจะค่อนข้างจะบ่นกันมากตอนนี้เราได้กำหนดแนวทางร่วมกับฝ่ายทหารฝ่ายปกครองตำรวจเนี่ย
อืม ครับ
จะกวาดล้างผู้ค้ายาเสพติดในระดับต่างๆโดยเฉพาะยิ่งระดับรายย่อยในชุมชนเนี่ย ทั่วทั้งประเทศให้ให้ให้ได้มากสุดเท่าที่มากได้เป็นการตัด
ครับ
supply ไปในชุมชนนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายคือถ้าเราบล็อกในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงและผู้เสพเนี่ยปัจจัยเสี่ยงขณะนี้คิดว่าได้รับการควบคุมอย่างค่อนข้างมากอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะเหลือสุดท้ายคือผู้เสพ
ครับ
ถ้าเราสามารถจะนำผู้เสพเข้ามาบำบัดรักษาให้ได้มากที่สุดเนี่ยจะทำให้ตัด ลดในเรื่องความต้องการยายาเสพติดได้ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าสาม สามเดือนเราทำปัจจัยพวกนี้ได้มากเท่าไหร่เนี่ยปัญหายาเสพติดจะควบคุมได้มากเท่านั้น
ครับจนถึงปัจจุบันเรายังมองว่าผู้เสพยาเนี่ยยังเป็นเหยื่อหรือว่าผู้ที่ต้องการเข้ารับการบำบัดยังไม่ได้มองว่าเป็นผู้ต้องหาหรือว่าเป็นผู้ที่กระทำความผิด
ใช่ครับ ครับเราก็ใช้นโยบายที่จะดึงผู้เสพเข้ามาโดยสมัครใจให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่คสช.เน้นในในในระยะต่อจากนี้ไปก็คือเน้นให้ ผู้เสพที่ผ่านการบำบัดรักษาแล้วเนี่ยให้มีการติดตามช่วยเหลือฟื้นฟูอย่างครบวงจร
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราเข้าบำบัดรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะติดตามได้แค่ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นส่วนน้อยทำให้ผู้เสพกว่าครึ่งที่ผ่านการบำบัดรักษากลับไปเสพอีก
อ๋อ ครับ บางส่วนก็กลับไปเสพอีก
นี่ทาง
ครับบางส่วนผันตัวกลายเป็นผู้ค้าไปก็มี
ใช่ครับตอนนี้ทางคสช.เองเน้นตรงนี้
ครับ ครับ
ก็ได้ออกแบบที่จะใช้กลไกของจังหวัดและอำเภอบูรณาการทุกภาคส่วนเข้าไปติดตามและช่วยเหลือผู้เสพ
ครับ
ซึ่งเราได้มีการกำหนด ประมาณการว่าในสามเดือนนี้ถ้าเราสามารถจะช่วยเหลือผู้เสพได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ครับ
อย่างมีคุณภาพเนี่ยก็จะตัด วงจรของการเสพลงได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนทั้งประเทศ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงครับ
เพราะถ้าเกิดความต้องการจะเสพยามันน้อยลงไปเนี่ยคนขายยาผู้ค้ายาเองก็ไม่รู้จะไประบายยาเสพติดให้ใคร
ครับครับใช่ครับ
ทีนี้มาตรการทั้งหมดที่ทางท่านเลขาธิการปปสพูดไปเนี่ยนะครับท่านบอกว่าสามเดือนคือระยะสั้นที่คสช.หวังผลไว้
ครับ
วิธีการวัดผลว่าอย่างนี้แหละเรียกว่าประสบความสำเร็จมาถูกทางเนี่ยมีอะไรที่จับต้องได้วัดยังไงครับ
จะ วัดอันดับแรกก็คือ การจับกลุ่มปราบปรามเนี่ย ในเรื่องการของยึดทรัพย์เนี่ยนะครับอันนี้จะจะมีผลการทำงานที่ที่มากขึ้น
ครับ
อันดับที่สองเนี่ยผู้เสพได้รับการบำบัดรักษาอย่างครบวงจรเนี่ยจำนวนที่สูงขึ้น
อืม ครับ
อันดับที่สามตัวนี้จะจะกระทบ สำคัญมากคืออาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดในชุมชนเนี่ยจะต้องลดลง
อืมต้องมีข่าวให้เราเห็นน้อยลงข่าวเกี่ยวแบบนี้ต้องน้อยลง
นะครับ ต้องมีข่าวให้เราเห็นน้อยลง และอันที่สี่คือประชาชนต้องมีความพึงพอใจและมีความรู้สึกว่ามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ
มากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็คืออันอันที่สี่นะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยหน่วยงานต่างๆมีการดำเนินการที่เป็นเอกภาพ
ครับ
บูรณาการกันมากขึ้นในการร่วมมือกับทุกฝ่ายอันนี้อันนี้จะเป็นตัววัดในช่วงสามเดือนนี้ครับ
ครับและที่สำคัญท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าท่านผู้ชมเองหรือว่าครอบครัวของท่านคนที่ท่านรักจะไม่เคยข้องเกี่ยวข้องแวะกับยาเสพติดเลยแต่เราสามารถร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่แก้ปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติได้เหมือนกันเพราะว่ามีสายด่วนในการช่วยแจ้งเบาะแสของทางปปสด้วยใช่ไหมครับฝากท่านประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
ครับครับ ครับ ก็เป็นสายด่วนหนึ่งสามแปดหก ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเมื่อเราได้รับสายด่วนตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะดูกับฐานข่าวของเรา
ครับ อืม
แล้วก็จะมาร์กจุดพิกัดที่ชัดเจนและจะเข้าปฏิบัติการขณะนี้ก็เราจะดำเนินการแบบนี้ทุกจังหวัดให้ได้ผลอย่างรวดเร็วและก็
ครับ ครับ
ทันกับความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดครับ
ครับบางคนกังวลว่าแจ้งไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินในพื้นที่ตัวเองหรือเปล่าอันนี้โทรไปหนึ่งสามแปดหกนี่เรื่องความปลอดภัยในแง่การให้ข้อมูลนี้ท่านยืนยันว่าไม่ต้องกังวล
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านไม่ต้องบอกชื่อท่านก็ได้นะครับ
อืม
เราขอข่าวสารที่มีความชัดเจน
ครับ
ว่าถ้าข่าวสารชัดเจนมากขึ้นเนี่ย การปฏิบัติของเจ้าที่จะง่ายขึ้น
ครับ
นั้นถ้าท่านไม่บอกชื่อเราก็จะเอาข่าวสารมาปฏิบัติ
ครับ
ก็ ตั้งแต่แจ้งแจ้งมาทั้งหมดก็ไม่เคยมีปัญหานะครับปปส.
ครับ
ให้ความมั่นใจท่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ข่าวสารทุกข่าวที่ท่านแจ้งมาเนี่ยเราจะเข้ามาดำเนินกับวิธีในการปฏิบัติซึ่งในช่วงสามเดือนนี้เราจะเร่งปฏิบัติให้มีผลเป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นท้ายที่สุดนี้อยากให้ท่านฝากอะไรสักเล็กน้อยให้คนไทยทุกคนในประเทศนี้หวังได้ว่าปัญหายาเสพติดจะหายไปหรือดีขึ้นภายในสามเดือนจากนี้อย่างเป็นรูปธรรมครับ
ในในนามของสำนักงานปปสนะครับรวมทั้งหน่วยราชการอื่นเนี่ยก็ขอให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ร้อนของประชาชนเนี่ยข้าราชการปปสทุกคนเนี่ยจะตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดและก็หวังว่าสามเดือนนี้เนี่ยเราจะสามารถควบคุมหรือบล็อกยุทธศาสตร์ต่างๆได้ทำให้ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยลดลงเท่าที่มากได้ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านเลขาธิการปปสมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือคำยืนยันของท่านท่านเลขาธิการปปสนะครับคุณเพิ่มพงษ์ชวลิตที่ยืนยันกับพี่น้องประชาชนคนไทยว่าภายใต้การบริหารจัดการของคสช.และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะปปสนั้นมีความตั้งใจจริงที่จะเร่งแก้ปัญหาขจัดเรื่องของยาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยและแน่นอนว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนมีส่วนคนละไม้คนละมือในการช่วยทำให้ปัญหายาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นภัยสำคัญในการบ่อนทำลายอนาคตของชาติหายไปจากสังคมไทยได้อย่างเร็ววันขึ้นด้วยนะครับนั่นคือทั้งหมดของรายการเดินหน้าประเทศไทยสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ